Sorry, I ain't got no money.
กันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการดูเว็บนะครับ ว่าเว็บไหนโกงบ้าง เว็บไหนไม่โกงบ้างนะฮะผมจะบอกไว้1จุดนะฮะเว็บที่โกงส่วนมากจะมีปืนถาวรฮะปืนถาวรเขาไม่เอามาขายแล้วนะครับ เว็บไหนมีปืนถาวรนี่คุณตัดทิ้งไปได้เลยเครดิตเยอะขนาดไหนคุณก็ตัดทิ้งไปได้เลยนะครับ ไม่เกี่ยวกับเครดิตนะฮะเครดิตมันสามารถปั๊มกันได้นะครับ ก็ไม่ยากเลยนะฮะคนส่วนมากเขาไม่รู้ กันนะครับเอาโอเคนะเว็บส่วนมากเว็บที่ไม่เกรียนนะฮะดูง่ายๆนะฮะเดี๋ยวผมจะเข้าไปดูเว็บนี้ฮะเว็บนี้เป็นเว็บดังอีกเว็บหนึ่งนะฮะที่คนที่ซื้อโค้ดหรือซื้ออะไรต่างๆของเกมนะฮะ ไอเทมเกมนะก็จะมาซื้ออยู่ตรงนี้กันนะฮะนี่คือเว็บ Inback นะฮะที่เว็บที่ไม่เกรียนล้านร้อยล้านเปอร์เซ็นต์เลยนะฮะรู้จักปืนโค้ดของเขาแล้วนะฮะก็คงจะรู้นะฮะผมโอเคนะฮะนี่ก็คือปืนโค้ดของเขานะฮะอันนี้ก็เหลือกันอยู่นะสินค้ายังค้าง สินค้ายังมีจ้าอย่างเงี้ยประมาณเนี้ย โอเคนะครับมันก็อันนี้เว็บนี้ไม่เกรียนแน่นอนนะผมจะข้ามเว็บนี้ไปนะครับเดี๋ยวไปดูเว็บอื่นกันนะครับ โอเคมาดูเว็บนี้นะครับเว็บนี้ผมจะกาทิ้งกันเลยนะมาดูเว็บนี้นะครับผมก็ไม่ยากนะฮะเรามาตรวจเครดิตก่อนนะครับเครดิตเยอะไหมนะครับ ดูจากการกดไลค์นะฮะโอ้โห200,000 กว่าคนนี่ก็ถือว่าเยอะมากนะครับแล้วมาดู เรามาดูคอมเมนต์นะครับผมคอมเมนต์แต่ละคอมเมนต์นะเพจนี้ไม่เกรียนครับทั้งขายทั้งโค้ดปืนไม่เกรียนนะ มีคนมาแบบมาให้เยอะแยะนะแล้วมาดูเครดิตหน้าของหน้าปกกันบ้างนะครับ คนมาบวกหนึ่งกันเยอะแยะนะครับผมโอเคเรามาดูจุดส่วนนี้อันนี้คือน่าเชื่อถือมากแล้วนะฮะ คืออันนี้ผมให้ไป 90% อีก 10% คือมาดูโค้ดนะครับ โค้ดปืนของเขานะครับเดี๋ยว เอาตรงซื้อโค้ดอยู่ไหนนะ หน้าแรก โอเค ไอเทมโค้ดนะครับ โอเคนะครับดูจากโค้ดแล้วนะไม่มีปืนถาวรแบบใดๆทั้งสิ้นนะฮะแบบนี้ก็ เชื่อได้100 ล้านเปอร์เซ็นต์เลยนะเพราะว่าจากเครดิตที่มีแล้วก็นี่น่าเชื่อถือยิ่งยิ่งคือ 90% นี่ผมให้คือเครดิตนะฮะคือคนแบบคอมเมนต์เยอะมากไลค์เยอะมากนะครับ โอเคนะฮะนี่เว็บนี้ก็เป็นเว็บจริงเว็บหนึ่งนะครับเรามาดูเว็บต่อไปกันเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวกาทิ้งกันนะฮะอันนี้เว็บนี้เว็บ
ถ้าเธอก็ว่างอย่ามา
โอเคนะฮะมาดูเว็บนี้นะครับผมเรามาดูหาเครดิตก่อนเครดิตเขาอยู่ไหนนะเครดิตนะครับผมเครดิต
ยังว่างจัด จะได้
อะไรวะ
จะจัดให้นะแต่เธอว่างอยู่
อ๋อเราต้องคลิกเข้าไป
มาจัดกัน
โอเคกาออกก่อนดูมาดูเครดิตนะครับผม เอาเครดิต ได้จริงของแท้เฟสนี้เลย มีคนมาบวกให้เยอะแยะนะฮะ โอเค เรามาดู โอเคเรามาดู ของ ยอดไลค์ของเพจนะครับ อยู่ที่ 10,000 นะครับผม 17,000 นะฮะโอเค เครดิตนี่ผมให้ ดูจากลักษณะแล้วมันไม่น่าเชื่อถือไงไม่รู้เนี่ยคือคนบวกให้น้อยมากเลยนะครับ ผมไม่ค่อยอยากเชื่อถือสักเท่าไหร่นะเรามาดูในเรื่องของโค้ด PB กันแล้วกัน โอเค โอเคนะฮะโอเคอ้าวยังมีปืนถาวรขายอยู่เหรอน้อง มันไม่มีแล้วนะครับอย่าไปผมว่าถ้าเว็บไหนมีปืนถาวรขายนะฮะอย่าไปเชื่อเลยเด็ดขาดเลยนะฮะ คือเชื่อพี่ดีกว่านะฮะถ้าไม่อยากจะโดน โกงนะครับผม ดูจากลักษณะแล้วราคาซื้อ500 True Money นะครับโอเคผมไม่เชื่อนะฮะนี่ผมไม่เชื่อโดย เด็ดขาดเลยนะครับ โอเคโอ้โหจำนวนโค้ด21โค้ดนะฮะผมไม่เชื่อฮะผมไม่เชื่อนะฮะผมเว็บนี้เว็บปลอมนะฮะผมเครดิตมาก็คือเครดิตปั๊มเขาปั๊มมานะครับอันนี้อย่าไปเชื่อโดยเด็ดขาดนะฮะถ้ามีปืนถาวรขายอย่างนี้ ขอกากระบาดเลยนะฮะไม่ใช่คือเว็บนี้โกงแน่นอน 100% นะครับ โอเคนะครับที่มีโค้ดถาวรขายนี้ไม่มีแล้วนะครับคือมันหมดไปแล้วนะครับเขาไม่เอามาขายแล้วนะ โอ้เพลง โอเคดูดิแม่งมีต้องร้อยอ๋อมีการหมดด้วยอ๋อนอ โอเคผมไม่เชื่อนะฮะไม่เชื่อ 100% นะฮะเว็บปลอมนะฮะเว็บที่กากเทียนนะฮะผม โอเค เว็บกากนะฮะเว็บหลอกตังชาวบ้านเขานะครับมาดูเว็บต่อไปนะฮะ เว็บนี้อะไรเนี่ยขายดีนะครับผมโค้ด PB ก่อนเลยนะครับ โค้ด PB นี่โอ้โหน่าเชื่อถือวะน่าเชื่อถือไหม ไม่ โอเคผมดูก่อนคลิปหายแล้วไง <laughs> โอเคนะผมไม่เชื่อนะผมไม่เชื่อโดยปริยายเลยนะฮะว่ามันไม่มีปืนถาวรขายแล้วนะครับ ลองไปซื้อดูดิครับถ้าคุณซื้อได้มันผมให้เตะปากเลยนะฮะ มันไม่มีขายแล้วนะครับผม โอเคดูเครดิตนะฮะดูเครดิตเลยนะครับ นี่นะโอ้โหแทบไม่มีคนมากดไลค์เลยปั๊มมาแน่นอนนะซื้อได้ยังอ่ะใส่รหัสบัตรทูน โอเคนะครับผมว่าเป็นเว็บปลอม 100% นะฮะดูจากลักษณะแล้วนะการสร้างเว็บนี่ก็เป็นเว็บที่สร้างฟรีโดยปริยายนะฮะผมเคยสร้างเว็บเล่นๆอย่างนี้อยู่นะฮะ สร้างเป็นเว็บฟรีด้วยนะครับ ไม่ลงทุนเอาซะเลยจะโกงเงินชาวบ้านเขาเนี่ยโอเคนะผมก็ขอแบบจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะฮะวิธีการดูเว็บง่ายๆนะฮะ ผมจะสรุปย่อๆให้ คือถ้าเว็บไหนมีปืนถาวรขายนะฮะ คุณแบบอย่าไปซื้อโดยเด็ดขาดเลยนะฮะ และอีกอย่างหนึ่งนะฮะ ถ้าเครดิต สมมติว่าไม่มีปืนถาวรขายก็ตามนะ ถ้าเครดิตของเขาแบบดูแบบไม่น่าเชื่อถือนะฮะ แล้วก็อย่าไปซื้อเลยนะฮะ โอเคนะครับ ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผม เจอกันคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย